สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป่องปายสุขผู้สุขคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับสวัสดียามเช้ากับอยู่ที่บ้านพักแสงทองฟินแลนด์ครับผมนี่ครับ บรรยากาศเมื่อคืนฝนตกแห้งครับ ฝนตกไม่แห้งหรอกครับเบิดขึ้นครับ ที่ที่แจ้งที่จังเศร้า นะครับเนาะนี่ครับ โอ้เดตุ่มเปได้บาทนี่ ครับบรรยากาศยามเช้า ของ วันที่ สิบเจ็ด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับก่อนการไลฟ์กลุ่มปิดนาริตะไลฟ์ครับผม ครับบรรยากาศยามเช้าครับ นี่แหละเขาว่า ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอครับนี่ครับ บรรยากาศ หลังฝนตกนี่นะครับ แอดเปียงเปียงเลยยามเช้า โอ้ยเลยตุ่มเปเลยไปยากเลยบาด กับพาชม บ้านนอกดาวพุ่นนะ ไก่สีเดียวดาวพุ่น หนึ่งหลังสองหลังสามหลังสี่หลังห้าหลังหกหลัง เจ็ดหลังเนาะครับเนาะ ไก่สีเดียวแล้วครับรั้ว กะ แล้วแล้วครับเหลือจะต่อเติม เก็บงานเนาะครับเนาะนี่ครับ โอ้บ้านนอกดาวบรรยากาศดียามเช้า ยังเงียบเนี่ยจังน้อยเพราะท่านมีไฟตื่น เออตื่นแต่ทีมงาน เครื่องเสียง ข้างในก็เป็นบ้าน บอดกำลังสีแล้วล่ะคุณ กำลังจัดสวน พร้อมสีอยู่แล้วครับ เดือนหน้าเลยครับเปิด ขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นฝนตกเบิดขึ้น สาด ใส่นักดนตรีจนได้เศร้า สามทุ่มนะครับได้พักอ่านี่ครับ ถึงมาแล้วก็ติดตั้งระบบไฟ ระบบ เครื่องเสียงระบบ จอ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมจะสีไล่ เอาละครับคืนนี้พบกัน ประมาณสองทุ่ม ก็จะไล่ เปิดไปก่อนนะครับเนาะสามทุ่มก็จะได้ปิดเนาะครับเนาะอ่า บอกกันเลยครับที่นาริตาไลฟ์ครั้งที่หนึ่งร้อยสิบแปดครับ มีสองหมื่นที่สิบสองเขาก็ไล่มาเรียบร้อยแล้ววันนี้วันนี้ วันนี้วันที่สิบเจ็ดเนาะครับเนาะอ่า ไล่สองหมื่นครับขุมสุดขุมเลยครับ ไปว่าท่านเขากลุ่มกันเขานะครับเด้อ นาริตาไลฟ์ เนี่ยปูน บ้านคฤหาสน์ โอ้ งามคักครับ คงจะพร้อมอยู่หรือมั่งครับนะครับโอ้ เดี๋ยวเขาฟ้าเร่งให้มันทันมันที่ แปดนะครับ เป็นบ้านใหม่นะครับเนาะ อ่านี่ก็เป็นทางเขา ฟังนี่ จะทีมงานรถทีมงานจอดครับผม ไปเบิ่งครับ หน้าบ้านยังไงจัดสวนโอ้ ครับโอ้นี่ครับ หน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แพรวพราวแสงทอง ผู้หญ้าปลูกต้นไม้อย่างสวยงามครับโอ้ ติดถนนอย่างดีไปมาสะดวกสบาย บ้านกำลังบักใหญ่โอ้ อลังการครับผม อ่านี่ครับบรรยากาศยามเช้าที่บ้านพักแสงทองฟินแลนด์หลังจากฝนตก นะครับขึ้นตกบดขึ้นครับ จน ทีมงานซ้อมจนได้หยุดครับฝนมันสาดกับลมมันแห้ง นะครับหยุด ซ้อมไปประมาณสามทุ่มนี่นะครับ อ่ะกลับมาแรง รอคอชมกัน รอชมกันนะครับเด้อ ไปยังไม่ทันกับกลุ่มกับฟ้าขอครับผมสำหรับนาริตาไลฟ์ครั้งที่ หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับเนาะงวดต่อไปร้อยสิบ เก้ากับประมาณวันที่ยี่สิบสี่เนาะวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่ เดือนมิถุนายนเนาะครับเนาะ แล้วก็เดือนมกราคมนะต่อไปอีกเรื่อยๆเนาะครับเนาะ คงสิได้นี่ไปตลอดแล้ว อ่านี่ครับ ฝนน้ำท่วมเลยครับฝนตกตลอดเมื่อคืนนี้ นะครับ เวทีเขาก็เปียกแน่ช่วงข้างหลัง เพราะว่าเป็นมันอยู่ข้างนอก โดมเนาะครับเนาะ เปียกนิดๆน้อยๆแล้วครับ ส่วนมากเวทีสิอยู่ในโดมนะครับ อ่ะขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แล้วครับเด้อเจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ